เมื่ออโซเคจีอยากดูปลาเอมีน้องเขาเลยสเตมเล่าให้ฟังว่าแบบใหม่เนี่ยชื่อว่าหาดตะวันแบบนี้มันมีปลาด้วยเราก็เลยว่าจะมาแอบหาดูปลาซะหน่อยเอปลาไหนล่ะปลาปลาอยู่ใส่แล้วบัดนี้คือม่มีปลาเลยวะปลาอยู่ไหนอ่ะอยากดูปลาปลาอยู่ไหนมาทําอะไรตรงนี้อเธอผมอยากดูปลาแบบนี้มีปลาให้ผมดูเปล่าอยากดูปลาหรอมานี่แล้วเขาจะพาไปดูปลาเอาละบัดนี้เดเบิงปลาแท้ปลาอยู่ใส่นาะปลาอย่างวะ ใอ่แถหอลติใส่ปลาอยู่ใส่ปลาอยู่ใส่ไปลาเธอตัวใหญ่ด้วยดูสิดูสิเออใช่ปลาใช่ใช่ใช่ปลาปลาปลาตัวใหญ่อืมใช่ใช่ปลาใหญ่จริงๆแหละอืมปลาเนาะนเขาพามาดูปลาสวยๆนี่ก็จะดูแต่ปลาชันนอก